สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ทีมล็อกเพย์นะครับผมไมค์ล็อกเพย์ครับแล้วก็ใครบ้างนะ
เด็กกินสองคน
คุณปอน ล็อกเพย์ครับแล้วก็คุณกายครับล็อกเพย์วันนี้เรามาเล่น DayZ เซิร์
เดซี่
ฟอะไรนะ GG DayZ ครับเฮ้ยไม่ทันแล้ว <laughs>
เซิร์ฟไม่ต้องบอกชื่อเซิร์ฟดีกว่า เดซี่ ก็ตัดเอา
ตอนนี้หลบอยู่ใน โดมเครื่องบินครับแม่งโปรครับนิวเคลียร์มันเอามาถล่มครับเดี๋ยวไปดูกันว่าจะมีไหมเมื่อกี้เพิ่งโดนมาสดๆเลยมาเนี่ยมาแล้วโอ้ยเฮียโอ้ยกระตุก ไม่โดนกูหรอกเฮ้ยเฮ้ยรถระเบิดรถระเบิด
ไอ้
เฮ้ยเฮ้ยลงรถลงรถ
ยา
ลงรถ ลงรถวิ่งแล้วเฮ้ย
โอ้
อย่าทำกู รอด รอดเอาแม่กูโวยแม่กูโวยเลย แม่กูโวยเลย
โอ้
โอ้ โอ้ยังมีแถมนะ
แม่งไม่ทันขาดคำเลย
ไอ้สัตว์กูเพิ่งถ่ายด้วย
ฮาวอ่ะ
โอ้ยโดนตบ โดนตบว่ะ
มาอยู่ในคอนเทนเนอร์ครับ
โอ้ยไอ้เหี้ยเอาอีกแล้ว มึงอย่าแถมได้ไหม มาแน่เลยว่ะ
มาอยู่ในคอนเทนเนอร์อยู่ในคอนเทนเนอร์
โหขนาดผียังตายอ่ะ
Cannot fire.
เดี๋ยวไม่
มาอยู่ในคอนเทนเนอร์ครับคอนเทนเนอร์มันไม่โดน
ก็ นะครับ ไม่ผมอยู่ในนี่ละ ในบ้าน
ในรถ
ไหนไม่รู้
กายตาย
โคตรช็อกเลย
ตายไอ้เหี้ย
เกิดเชโนครับ
กู
เลือดกูไม่มีด้วยเมื่อกี้
ใครตายบ้าง
ผมตาย
ผมไม่โดนผมไม่โดน
โอเคเดี๋ยวผมไป
แม่งถล่มเลยอ่ะ
โอ้โหนี่โดมเครื่องบินที่เราอยู่เมื่อกี้นะครับ คุณกายตายไปครับ เฮีย
เสียดายฮัมวี่อ่ะเพิ่งได้สดๆเลยอ่ะพ่นออกมา
กูกำลังวิ่งหนีเลยกำลังวิ่งอย่างเร็วเลย กูตายเฉยเลย
แม่งยังไม่ทันขาดคำเลยว่าจะมีหรือเปล่าแม่งลงตู้ม
โลกนี้แม่งอยู่ยาก
โอ้ยซอมบี้ไรละ
ไอไก่ปะวะ ไป
พังหมดเลยอ่ะ
มันผมว่ามันน่าจะถล่มเป็นสถานที่อะครับมัน
ไอ้สัตว์โปรโมดีเลย
<laughs>
ขึ้นชั้นบนขึ้นชั้นบน อ๋อได้ละ
ดีเหรอ
มีใครยังโดนอยู่เปล่า
คิดดีเหรอ
โดนแล้วโดนแล้วเนี่ยตายเลยกูวิ่งหนีเลยกูวิ่งโดนเลย
เฮ้ยมี KN47S ไปขอแล้วกัน
ไม่ตอนเนี้ยตอนนี้โดนอยู่ปะ
ไม่ละ
ผีอย่าวิ่ง มันตามคุณแล้ว
บอกผีเลยอย่าวิ่ง
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเอา
ดูนี่ผมดูนี่ผม ดูที่ผม
เดี๋ยว
เฮ้ยมีสาม
มันมีกระสุนเปล่า ปัญหามันไม่มี
เฮ้ยคุณไปดูศพผมดิ
เฮ้ยกระสอบทรายกั้นดิ
อยู่ข้างในอ่ะ พี่ว่าคุณรอดกันได้ไงทำไมผมไม่รอดวะสงสัยผมไป
ก็ผมลงรถแล้วผมวิ่งเข้าคอนเทนเนอร์ผีมาละ
เฮ้ยเคลียร์ผีก่อนเคลียร์ผีก่อนยิงยิง
ผมวิ่งอ่ะ
ยิงยิง
อย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิง
ผมกำลังจะเข้าคอนเทนเนอร์เลยอ่ะแต่ว่าสลบก่อนเลยอ่ะ
โอ้ยโดนตบ เชียร์เลือดไหลอีกแล้ว
มา
มา
bandage ผมหมดแล้วนะ
มาเดี๋ยวให้เอามี
โอ้นายฮาวอีกแล้ว
อันนี้อันสุดท้ายแล้ว
เอาผม drop ให้
หยุดถ่ายยังเนี่ย
thank you ครับยัง <laughs> สัส
โอ้โห
เมื่อกี้แหกปากสลั่นเลย
ไม่คาว่ะ
โดน
พูดยังไม่ทันขาดคำ
แน่
คุยกูเพิ่งจะถ่ายคลิปเมื่อกี้ไอสัตว์แม่งเอ้ย
เลย
เหมือนรู้ใจอะเนาะคนเรา
อาจจะเป็นไก่ก็เป็นได้ครับ
ไก่มันเนียนเล่นฮอนอย่างเงี้ย
ดูซอมบี้ข้างนอกก็ดิ
ไปเช็คในการีน่าได้
เยอะแยะเลยว่ะ
แบบว่าอะไรอ่ะ
ตายแล้ว
พูดอยู่ ไปดูกัน มึงมีมันออกไปข้างนอกเลยอ่ะ
เหนื่อยว่ะ
เย้
เหนื่อยใจบอกตรง จะมาเล่นสักเซิร์ฟนึงดีๆไม่ได้เลยว่ะปวดหัวว่ะ
ตอนแรกก็ไม่มีนะ
เออ ตกดึกแล้วนะไม่น่ามีนะเว้ยเกียนอ่ะ
อันนี้มันเกลียดไอ้แม่งมาแบบไม่ขาดสายอ่ะ
เอ้ยระวังผีข้างๆ
มีปลาป๋อง
เอาเลยเอาเลย
ดูแม่งถล่ม
ผม
เออ
เลยอ่ะ
เอาเยอะเยอะ
กูอยากรู้สบู่ไว้ทำอะไร มัน
สบู่ไว้ขัดตรง
เอาไว้ทำตก
เป็นสบู่คล้ายๆแบนไอ้มันเอาไว้แทน bandage เปล่าแบบ ห้ามเลือดได้อย่างเงี้ย
แบบว่าทำตกปุ๊บนี่เลือดหยุดไหลเลยครับ
ไม่ทราบครับ
จะโหดโหดไปแล้ว
เดี๋ยว ผมไปกางกระสอบทรายข้างล่างแล้วกัน
จะ
ผมไป
วาง
ไปกลางเหรอ
อยู่ตรงคอนเทนเนอร์นะ
ถ้าระเบิดมา
ระเบิดมาหลบได้อยู่ในคอนเทนเนอร์
โอเคเดี๋ยวผมไป
แอบในร่องอ่ะ
โกดูแม่งระเบิดคามิก้าเลยละ
ปวดหัวว่ะปวดหัวไอ้เหี้ย ตามศพทหารมีปืนปะ
ไม่มี ผมบอกอะไรให้อ่ะ
มันมีกระสุน
ที่คุณกายสลบอ่ะเพราะว่าไอ้พวกนี้มันหล่นทับ
เออผมรอมันหล่นหมดปุ๊บผมรีบออกจากรถเลยแล้วผมก็วิ่งไปต่อ
ผมเห็นควันรถขึ้นไงผมก็ลงแล้วทีนี้พวกนี้มันถล่มลงมาผมก็อยู่ในคอนเทนเนอร์แล้ว
ไม่ผมกำลังจะวิ่งเข้าคอนเทนเนอร์เลยอะ
จริงอ่ะ
ยังไงไก่แน่เลยเนี่ยพูดอย่างเงี้ย
ไอ้ไก่พูดมาก
ทำไมคุณถึงรู้ว่าเป็นผมอ่ะ
ก็คุณดูทำตัวน่าสงสัยฮะ
ใช้โปรขนาดใช้โปรเกมอะไรใช้ไม่เป็นเลย
เอาเราตื่น
คุณกลับมาอยู่นะ
ศพรู้ศพผีบังศพอยู่ <laughs> แม่งรู้ได้
โอ้ยเหี้ยซอมบี้มึงยังไงอะกูเนี่ยต่อยกูเปล่าไอ้เหี้ยเอ้ย
ไหนศพคุณไก่เจอแล้ว
ไปดิไปต่อยมันเลย
โห M4A1 Star Neck ด้วย ขอแบนเดดแล้วกันนะ
ไก่
กูกำลังวิ่งไปอยู่ คาเมนก้าตอนนี้กำลังจะถึงแล้วอีก
กำลังดี
ไม่นาน
แบ่งอุ้ยไม่โดน
ไปใครยิง
ผม
มันเฉียวผมเนี่ยแหละปัญหา
โอเคมีสองตัว โอ้ย เจอผีแบบนี้ปวดหมองเลยว่ะ
เจอโปแบบนี้มากกว่า
เจอผีว่ะเจอโป แม่งน่ากลัวกว่าผีอ่ะ
คนท้าในจริงมึงลงมวย จะหลบให้ดู
ท้ามันที่1-1กับกูเปล่า
นอกจอ ไม่รู้แหละจังหวะนี้โดของคุณกายแล้ว เหลือปืนไม่ให้เขา
ต้องเดินตีนเปล่าอีกแล้วเนี่ยโดนลงมา 2,000
ต้องรอรีเซิร์ฟอะเที่ยงคืน เชี่ย
ผีข้างหลังคุณปอน
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เดี๋ยวตัดคลิปก่อนดีกว่า
งั้นบินไปทำอะไรนะ